สวัสดีครับ ผมเต้ย where to run นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับการรีวิวรองเท้าครับ นี่คือรองเท้าคู่นี้ฮะ On Cloudeclipse นะครับ หลายคนน่าจะรอการรีวิวรองเท้าคู่นี้อยู่นะครับ On Cloudeclipse นะครับ ราคา เจ็ดพันสี่ร้อย บาท เป็นแบบ Max Cushion นะครับ หรือว่าเป็นรองเท้าวิ่งที่มีความหนานุ่มสูงสุดจากทางค่าย On ณตอนนี้นะครับ พร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ๆที่ถือว่าจัดเต็มมากๆนะครับ แต่ก่อนจะมาพูดถึงรองเท้าคู่นี้นะครับ ผมขอไล่เรียงมานะครับ line up ต่างๆที่ผมได้ลองมาในช่วงปีนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า รองเท้าทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ ดีมากๆ แล้วก็ราคาจับต้องได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ประสิทธิภาพในการใช้งานถือว่าทำได้ดีมากๆด้วยเช่นกันนะครับ เริ่มจากคู่แรกก่อนเลยนะ เดี๋ยวผมจะไล่จาก ราคาถูกสุดไปจนถึงสูงสุดในช่วงที่ผ่านมาประมาณ เจ็ดแปด เดือนที่ผ่านมานี้นะครับ คู่แรกนะครับมาพร้อมกับรองเท้าคู่นี้ซึ่งเป็นหนึ่งในรองเท้าที่ผมชอบมาก คู่นี้มีชื่อว่า On Cloud Go นะครับ ราคา หกพันสองร้อย บาทนะครับ รองเท้าคู่นี้เนี่ยเป็นรองเท้าแบบ Daily Trainer นะครับ แล้วก็เป็นรองเท้าสำหรับคนที่เท้าปกติหรือว่า Neutral นะครับ สามารถใส่ได้ จากสเปคของค่าย On เนี่ยเขาบอกมาว่าเป็นรองเท้าที่มี cushion หรือว่าความนุ่มของรองเท้าเป็นแบบปานกลางนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดใครต้องการรองเท้าที่แบบนุ่มสบายสุดๆเลยเนี่ย คู่นี้อาจจะยังไม่ใช่คำตอบนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะมี CloudTech นะครับ เทคโนโลยี CloudTech ของค่าย On นะครับ รวมถึง Speedboard แล้วก็มีโฟม Super Foam Helion นะครับ หรือว่า Helion จากทาง On เนี่ย ก็ต้องบอกว่าความรู้สึกที่ได้เนี่ยยังเป็นความแน่นนะครับ เป็นความแน่น firm มาก่อนนะครับ ก็ถือว่าตรงตามสเปคที่ On ได้กำหนดไว้นะครับ เพราะว่าเป็นแบบ medium หรือว่าเป็นแบบปานกลางนั่นเองนะครับ แต่ว่าความแน่น firm นั้นเป็นความแน่น firm ที่ใส่สบายนะ ไม่ถึงกับยวบย้วยนะครับ ใส่ได้ทั้งวัน ใส่วิ่งก็ถือว่าทำได้นะครับ ระยะ ห้า โล สิบ โล ตรงนี้ส่วนตัวผมมองว่าใส่ได้สบายๆเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่ผมชอบมากๆจากทางค่าย On ในปีนี้นะครับ ทำดีทำดีนะ คู่นี้ออกมาทำดีมากเลย ใส่ดีมากๆ จากการใช้งานเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้มีการสึกหรออะไรเลยนะฮะ ยางที่ให้มาก็ถือว่ายังเต็มๆอยู่ อันเนี้ยถือว่าใส่ดีมาก หน้าเท้ากว้างใส่ได้นะครับ มีรุ่นหน้าเท้ากว้างด้วย นี่คือ On Cloud Go นะครับ ราคา หกพันสองร้อย บาทนะ หลังจากนั้นนะครับก็มีรุ่นที่ราคาแพงขึ้น นี่ก็คือ On Cloudsurfer นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นรองเท้ารุ่นแรกนะครับที่ใช้เทคโนโลยีใหม่ที่มีชื่อว่า CloudTech Phase ในรุ่นก่อนหน้าอย่าง On Cloud Go เนี่ยจะเป็น CloudTech แบบเดิมนะฮะ เป็น เป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่า CloudTech Phase เนี่ยเขาบอกว่าเขาใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า เอฟ อี เอ นะครับ Finite Element Analysis นะครับ เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยวิเคราะห์ การกลิ้งการไหลนะครับ จุดที่ดีที่สุดที่จะทำให้รองเท้าเนี่ยสามารถลงแรงนะครับ ไหล แล้วก็ smooth นะสามารถเคลื่อนเท้าไปได้อย่าง smooth ที่สุด เขาก็ใช้เทคโนโลยีตัวนั้นเนี่ยมาช่วยในการวิเคราะห์ เพื่อสร้างโครงสร้างของรองเท้าคู่นี้ขึ้นมา ออกมาให้ได้ดีที่สุดนั่นเองนะครับ แต่รองเท้าคู่นี้ไม่ได้มี Speedboard นะครับ น่าจะเป็น On รุ่นแรกหรือเปล่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ที่ไม่มี Speedboard เป็นการใช้โฟมอย่างเดียวนะครับ คู่นี้ใส่สบายนุ่มมากนะครับ ตามสเปคของ On ที่กำหนดไว้ก็คือตัวนี้เป็นแบบ cushion เป็นแบบ plush เลยนะ คือความนุ่มสบายเนียนสุดๆนะรองเท้าคู่นี้เนี่ยใส่ได้ทั้งวันอีกแล้วนะครับ ถ้าเกิดโจทย์คุณคือความนุ่มสบาย ความเบาตัวเนี้ย On Cloudsurfer ใส่ได้ทั้งวันแน่นอนนะครับ ใส่วิ่งก็ได้ อย่างไรก็ตาม ผมกลับคิดว่าถ้าเกิดใส่วิ่งนานๆ ไกลๆ หรือว่าคนที่มีน้ำหนักตัวมากสักหน่อยเนี่ย CloudTec ตัวนี้นะครับ หรือว่า CloudTec Phase ตัวนี้เนี่ยจะมีความยวบย้วยไปนิดหนึ่ง ผมน้ำหนักประมาณ เจ็ดสิบ นิดๆนะครับ ใส่รองเท้าคู่นี้ ก็ถือว่าใส่ได้ทั้งวันนะครับ แต่ว่าวิ่งเมื่อไหร่ หรือว่าวิ่งแบบที่ว่าออกแรงเมื่อไหร่วิ่งเร็วสักหน่อยเนี่ย ผมรู้สึกว่าตัวนี้จะยวบไปนิดหนึ่ง แต่ก็ความสบายออกกำลังกายทั่วไป ตัวนี้ใส่ได้ไม่มีปัญหาแน่นอนนะฮะ กับ Cloudsurfer ราคา หกพันหกร้อย บาทนะ อันนี้ก็แพงขึ้นมาอีก step หนึ่งนั่นเอง คู่ต่อไปที่หลายๆ คนก็พูดถึงมากเลยในปีนี้นะครับ นี่คือ On Cloud Monster นี่เป็นหนึ่งในคู่ที่ผมชอบมากคู่หนึ่งจากทางค่าย On นะครับ On Cloud Monster นะฮะ ราคา เจ็ดพัน บาทนะ เป็นแบบ Max Cushion มีกลิ้งหน้าด้วยนะ แต่ตัวนี้ไม่ได้ใช้ CloudTec Phase ไม่ได้ใช้เทคโนโลยีใหม่จากทางค่าย On นะครับ เป็น CloudTec ตัวเดิม แต่ตัวเนี้ยมันมีความหนา มันมีกลิ้งหน้า มันมี Speed Board ตรงกลางนะครับทำให้ประสบการณ์รวมๆที่ได้จากรองเท้าคู่นี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า ดี วิ่งดีเลยนะหน้าเท้าใส่สบายใส่ง่าย เหมาะมากๆกับการวิ่ง ห้า โล สิบ โล half ไปจนถึงมาราธอนผมก็ยังคิดว่าทำได้ทำเรื่องของ performance นะครับ เรื่องของการซ้อมเร็วสักหน่อยผมว่าอันเนี้ยวิ่งได้สนุกกว่า สอง รุ่นก่อนหน้าที่พูดไปก็คือ Cloud Go กับ Cloud Surfer ตัวเนี้ยมันมีเทคโนโลยีที่จัดเต็มวิ่งแล้วให้ความรู้สึกนุ่มเด้ง นุ่มเด้งนะครับ แล้วมีกลิ้งหน้านะถ้าเกิดรองเท้าที่มันมีฟีเจอร์ประมาณนี้มีความนุ่มความเด้งความกลิ้งหน้า แน่นอนเรื่องของ performance ผมว่าทำได้ค่อนข้างดีเมื่อเทียบกับ สอง รุ่นก่อนหน้าที่พูดไป คู่นี้ต้องบอกเลยว่าเป็นคู่หนึ่งที่ถูกใจผมมากๆในปีนี้จากทางค่าย On นะฮะ แต่แน่นอนว่าเทคโนโลยีที่ได้มานั้นก็ต้องแลกมากับราคาที่แพงขึ้นนิดนึงนะฮะ คู่นี้ เจ็ดพัน บาท ในรุ่นที่ผ่านๆมาที่พูดไปเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น Cloud Go Cloud Surfer นะครับ สังเกตได้ว่าหน้าเท้าเนี่ยจะใส่สบายขึ้นแล้วรองเท้าพวกนี้นะครับใส่สบายขึ้นมากเลย เมื่อเทียบกับสมัย On สมัยก่อน On สมัยก่อนเนี่ยจะหน้าเท้าแคบสไตล์ยุโรปจ๋าเลย แต่ว่ายุคใหม่ๆของ On เนี่ยหน้าเท้ากว้างใส่ได้ใส่สบายแน่นอนนะโดยเฉพาะอย่างตัว Cloud Surfer เนี่ยโอ้เป็น Engineer Made ที่ โปร่งโล่งสบายนะระบายอากาศดีโคตรๆอีกรุ่นหนึ่งที่จะพูดไม่ได้ตอนนี้นะครับ ก็แน่นอนว่าวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงคู่นี้นี่ก็คือ On Cloudeclipse ราคา เจ็ดพันสี่ร้อย บาท นี่คือราคาสูงที่สุดในกลุ่ม สามสี่ คู่ที่ผ่านมา เมื่อกี้เป็นรองเท้าที่ออกแบบมาเพื่อใช้ในการวิ่งไกลโดยเฉพาะหรือว่า long run โดยเฉพาะ ด้วยความที่เป็นรองเท้าที่ออกแบบมาเพื่อวิ่งไกลเนี่ยเรื่องของ cushion นะครับ มาถึง สอง ชั้นด้วยกันนะครับเนี่ย CloudTech Phase มีโฟมแบบ สอง ชั้น ชั้นบนชั้นล่างนะครับเขาไม่ได้ใส่ Speedboard เข้าไป แต่ว่าเขากลับมาใส่ที่ตรงด้านล่างตรงนี้นะครับ ฉะนั้น เรื่องของความตอบสนองที่ได้จากรองเท้าคู่นี้ถือว่าทำได้ค่อนข้างโอเคนะครับ ไม่ขนาดถึงกับเป็นรองเท้าแข่งนะครับ เพราะว่าพวกนี้จัดอยู่ในพวกของ Daily Trainer ใส่สบายๆได้ทุกๆวัน ใส่วิ่งไกลวิ่งยาวได้ ฉะนั้นถ้าเกิดจะเทียบในเรื่องของ performance จริงๆ ในกลุ่มที่ผ่านมาเมื่อกี้ ผมยังให้ Monster Cloud Monster นะ ดีที่สุดโดดเด่นที่สุดนะครับ แต่ว่าคู่นี้ใส่ในการวิ่งยาววิ่งไกลวิ่งแบบ easy ทั่วไปวิ่งมาราธอน ผมว่าคู่นี้น่าจะตอบโจทย์กว่านะน่าจะตอบโจทย์กว่า เพราะว่าตัว CloudTech เนี่ยแน่นอนนุ่มสบายอยู่แล้วนะแถมมีโฟมมาแบบหนามากหนาตึกเลยเนี่ยหน้าเท้าใส่สบายนะฮะสังเกตเห็นว่าเป็น Engineer Mesh หน้าเท้ากว้างใส่ได้แน่นอนนะครับ วัสดุทุกอย่างตามมาตรฐาน On อยู่แล้วคือ เนียบเนียนหล่อนะเนียบเนียนหล่อคู่นี้ใส่กับกางเกงยีนสีดำสแลกดำผมว่าก็ถือว่าใส่ได้ดีเลยนะฮะหล่อๆเท่ๆนะฮะใส่ทำงานก็ยังได้เลย รายละเอียดของ insole ต่างๆ คือแบบงานมันเนี้ยบอะงานเป๊ะ ค่ายสวิตรอยยงรอยเย็บงานกาวต่างๆ คือทำออกมาได้ดีมากๆ ในเรื่องของ outsole นะครับก็มียางมาให้แบบเต็มๆ หน้าเท้าหลังเท้านะครับ เรื่องของความทนทาน ผมถือว่าใช้ได้นะ เพราะว่าคู่นี้ถือว่าใส่บ่อยอยู่พอสมควรอย่างที่บอกไป ถ้าเกิดใครติดตามใน ไอ จี Story อะไรเงี้ยจะเห็นผมโพสต์คู่นี้ค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะฮะ ใส่ทำงานใส่วิ่งใส่เที่ยว ล่าสุดไปจีนมา สี่ห้า วันเนี่ยใส่คู่นี้ตลอดคู่เดียวจบเลยนะใส่วิ่งใส่เดินใส่อะไรได้หมด เรื่องของความสบายไม่มีปัญหา ระบายอากาศไม่มีปัญหา และเนี่ยแหละครับก็เป็นประสบการณ์ที่ผมได้จาก On Cloudeclipse คู่นี้นะครับ ราคา เจ็ดพันสี่ร้อย บาท ก็เดี๋ยวจะขอสรุปอีกครั้งแล้วกันนะครับ ให้เพื่อนๆลองพิจารณาตัดสินใจดูว่าจะไปเลือกซื้อคู่ไหนกันดีนะครับ เริ่มจากราคาล่างสุดก็คือ On Cloud Go On Cloud Go ราคา หกพันสองร้อย บาท เป็น Daily Trainer ให้ความรู้สึกแน่น firm แต่ว่าก็ยังใส่ได้สบายใส่ได้ทั้งวันแน่นอน มีโฟม Helion มาด้วยนะครับ มีเทคโนโลยี CloudTech งานต่างๆ เนี้ยบดีนะครับ ทนทานใช้ได้ แต่ว่าถ้าเกิดต้องการความนุ่มสบายขึ้นมาอีกนะ ความนุ่มสบายแบบนุ่มสบายเลย นุ่มจ๋าเลย ได้เทคโนโลยีใหม่ด้วย ก็ต้องเป็นคู่นี้ครับ Cloud Surfer ราคา หกพันหกร้อย บาทนะครับ คู่นี้ก็ยังถือว่าเป็น Daily Trainer นะครับ แต่คนที่น้ำหนักตัวมากๆ อาจจะยวบย้วยไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าคู่นี้ไม่ได้มี Speed Board นะ ไม่ได้มี Speed Board ความทนทานถือว่าทำได้ดีนะ ใครที่ต้องการ Performance หน่อย ใช้ในการฝึกซ้อมประจำวัน วิ่งไกล วิ่งมาราธอนนะครับ วิ่งเร็วได้ด้วย ตัวนี้ Cloud Monster นะครับ ราคา เจ็ดพัน บาท หนาตึกเลย เทคโนโลยีมาเต็ม มี Speed Board มี Cloud Tech มีกลิ้งหน้านะครับ Upper ดี ลิ้นรองเท้าบาง สาย Performance แน่นอน แต่ถ้าเกิดใครต้องการรองเท้า Long Run ใส่สบาย ใส่ได้ทุกวัน เพิ่มความสูงให้กับตัวเองด้วยนะฮะ Cloudeclipse เจ็ดพันสี่ร้อย บาท เป็น Double Cloud Tech สอง ชั้น เนี่ยหนาๆ ตึกๆเลย ส้นสูง ลิ้นรองเท้าบาง หน้าเท้ากว้าง ระบายอากาศดี มี Speed Board แทรกอยู่ตรงด้านล่างของรองเท้า ความทนทานถือว่าใช้ได้ครับ และนี่ก็เป็นรีวิวของเจ้า On Cloudeclipse นะครับ เมื่อเทียบกับรุ่นอื่นๆที่ผ่านมาของ On นะครับ รองเท้าวิ่งจากค่ายสวิตเซอร์แลนด์ที่ออกมาในช่วงปีนี้ หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเกิดเป็น performance จ๋าๆเลยเนี่ย ควรจะใช้คู่ไหนดี ถ้าแบบจ๋าๆแบบซีเรียสแบบ Elite เลยนะ ผมว่าก็ลองไปมองพวก Cloud Boom Echo อะไรพวกนี้ไปนะครับ เพราะว่าพวกนั้นเนี่ยออกแบบมาเพื่อการแข่งขันโดยเฉพาะนะครับ วิ่งมาราธอน วิ่งเร็ว วิ่งแรง ก็อาจจะไปมองรุ่นนั้นน่าจะดีกว่านะครับ พวกนี้เนี่ยเป็นรองเท้า Daily Trainer ก็ยังไงนะฮะ เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูแล้วกันว่าเพื่อนๆมีงบประมาณเท่าไหร่ วัตถุประสงค์ในการใช้งานเป็นประมาณไหนนะครับ จะได้เลือกซื้อรองเท้าจากค่ายนี้ได้ถูกต้องเหมาะสมตามงบประมาณแล้วก็การใช้งานของเพื่อนๆนั่นเองนะครับ และนี่ก็เป็นรีวิวของเจ้า On Cloudeclipse นะครับ กับผมเต้ย where to run ครับ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าจะเป็นวิดีโออะไร รอติดตามนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ